อุปกรณ์เฮาหลังๆพักหลังๆมานี่แทบจะบ่มีหยังเลย หน่อยสิ้นมากๆนะครับ อันนั้นโต๊ะเก้าอี้ เพื่อเอามานั่งกินข้าว แนวกินมื้อนี้ก็ได้อิหยังวะได้แกงเห็ดมาแต่บ้านบ่ ว่าสิกินตำบักหุ่งร้านตำบักหุ่งบ่คือ ปิดหนีจากกันเนาะ ปัดละไอ้ปิ้งปลาดุกแล้วแซ่บๆเลยซื้อสองหมู่แล้วเอ้ยปลาดุกย่างเนาะ นี่ครับอุปกรณ์เขาก็ง่ายๆเน้นแบบ เน้นว่าบ่ต้องซื้อน่ะ ไอ้มีซื้อก็สิมีฮ่มตาชั่งมีโต๊ะเก้าอี้ ไอ้โต๊ะก็เอามาแต่ในบ้านเนาะ ธรรมดา เก้าอี้ โอ้ แล้วก็สิใส่ถุงนะครับใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็ หากินข้าวกินน้ำ กินก๋วยเตี๋ยวบ่แกงเห็ดคือบ่อยากแต่ว่าให้เมียกินแกงเห็ดเรากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าวะ <laughs> อยากกินหยังแซ่บๆเนาะแต่เช้าเลย บรรยากาศก็ จุดจอดเราก็เลือก ง่ายๆครับบ่ต้องไปซีเรียสดอกว่าสิได้ประจำบ่ประจำ นะครับบ่ได้มีผลหยังดอกเอานี่ละมันมีฮ่มไม้อยู่ฮ่มเดียวก็เอาฮ่มนี่นะนะครับ บ่ทันมีคลิปลงนะครับก็เลย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮายังขายของอยู่นะครับแต่ว่ากับบ่ทันมีหยังจะเว้าบ่ทันมีหยังจะถ่ายเนาะ มันก็ซ้ำๆเก่าๆ ก็คลิปนี้กับเบิ่งบรรยากาศว่านี่ล่ะมื้อเช้าเฮามาตั้งร้าน นะครับง่ายๆแล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็กำลังจะเริ่มอาชีพนี้ ก็มีหลายคนนะครับ ที่กำลังเริ่มอาชีพนี้เนาะ พ่อใหญ่หยังพ่อใหญ่ทม พี่ทม เพิ่นเริ่มมือว่านนี่ตัว นะครับมีหลายคนเด้สมาชิกเฮา ทางทีมงานพรมแดงเฮาที่เริ่มต้นใหม่ พี่น้องที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับ บ่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้านะครับ อยากรู้เรื่องเล่า การค้าขายนะครับอนาคตบ่แน่บ่นอนนะครับเพื่ออยากค้าอยากขาย นะครับเขามาร่วมกลุ่มกลุ่มไลน์ของเฮาได้ วิธีการก็ง่ายๆนะครับพี่น้องง่ายๆเลยก็คือ ทักเข้ามาในแชทของแฟนเพจแหละเพจใน Facebook ชื่อว่าทีมงานพรมแดงแหละเดี๋ยวผมจะมันจะมี ไอ ดี ไลน์ให้ก็ทักไลน์มาว่าเข้ากลุ่มนะครับแค่นั้นเอง ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหยัง แต่ว่าความรู้ที่จะได้นี่ บ่แม่นว่าได้จากผมนะครับได้จาก เพื่อนๆใน ในในกลุ่มเฮาล่ะเฮามีทีมงานของเฮาอยู่ นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้ราคาผลไม้ มาเบิ่งก่อน เพื่อมักอาชีพนี้ นะครับบ่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าบ่ต้องเป็นว่าต้องมีรถกระบะบ่กระบะดอก ครับเข้ามาเบิ่งอาชีพแต่ละคนบ่แน่นอนนะครับ รายได้มันดีบ่ดีนี่ขึ้นอยู่กับพื้นที่การขายอีกเทื่อนึง นะครับผมเบิ่งจากผมไปเนี่ยอาจจะได้กำไรเกินผมไป แบบหลายก็ผมนี่ก็มีหลายคน พื้นที่การขายดีกับยอดขายดีนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ